สวัสดีครับ ผมนายสายัณห์ สายเจียงนะฮะ พรรคไทยก้าวหน้า วันนี้ผมมาที่ อำเภอปทุมราชวงศา เขตแดนติดระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนนั้นถนนสายนี้เป็นถนน2เลนนะฮะ ปัจจุบันนี้ขยายออกเป็นถนน4เลน แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆสองฝั่งข้างที่เรา เคยเห็นเวลาเราขับ รถเดินทางนะฮะ ทุกวันนี้ก็ ถูก โค่นล้มเพื่อทำถนน ทำเป็น2เลนนะฮะ เพื่อความสะดวกแล้วก็รถราทุกวันนี้ก็ มากขึ้นนะฮะ บ้านหนึ่งมี 2-3 คัน ครับ ผมก็จะให้ดูความ ถนนสายนี้ ก็ประมาณ 70% แล้วครับ บางจุดก็ยังเก็บไม่เรียบร้อย ฮะ ก็เลยนำภาพเหล่านี้มา ให้พี่น้องได้ดูนะฮะ เพราะว่า บางครั้งอะ เราเดินทางเราก็จะเห็นแต่ความเป็นจริง แต่เราไม่ได้เก็บภาพเหล่านี้ไว้ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ ก็ถ้าเดินผ่านในการเดินทางนะฮะ ก็จะมีต้นอ้อย สวนอ้อย สวนยางพารา สวน ปาล์มนะครับ แล้วก็มีทุ่งนานะฮะ ทุ่งนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ไม่เกินอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก็คงจะหมดนะฮะ เพราะว่า เก็บเกี่ยวเสร็จบางคนก็ตากแล้วก็จึงเอาเข้าโรงสี บางคนก็ เอาเข้าโรงสีเลยโดยไม่ต้องตากนะครับ ก็การใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ก็ ต้องขออภัย สำหรับท่านที่มีรถด้วยนะครับ เพราะว่า บางจุดเขาก็ปิด เพื่อที่จะตากข้าว ก็ใจเย็นๆนะครับผม อย่าใจร้อนนะฮะ เพราะว่าปีหนึ่งมันมีครั้งหนึ่งก็ถือซะว่า ให้ท่านได้ตากข้าวเพื่อที่จะ เป็นฐาน เพื่อดำรงชีวิตสำหรับทุกคนนะครับผม นี่ฮะ ก็ ช่วงนี้ผ่านไปตามถนนหนทางก็ ต้นข้าวที่เคยเป็นทุ่งรวงทองก็ถูกตัดเหลือแต่ กองฟางนะครับ เนี่ยก็ ผมคิดว่าอีกไม่เกินประมาณสัก หลังปีใหม่นะครับ ผมคิดว่านะฮะ คงจะเสร็จเรียบร้อยหรืออาจจะช้า ก็ ใช้ความอดทนนะครับ อดกลั้นแล้วก็ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะ เพราะว่าปีหนึ่งชาวไร่ชาวนาจึงจะ มีโอกาส เพื่อที่นำผลผลิตทางเกษตรเนี่ยฮะ ออกสู่ตลาดเพื่อนำเงินมา เป็นวัตถุปัจจัยใช้ในครอบครัว ไหนจะลูกจะเรียนนะครับผม ก็เห็นใจนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูการปิดถนนก็ไม่ใช่ว่าจะปิด ทั้งสองฝั่งนะฮะก็ยัง เว้นฝั่งหนึ่งให้ สามารถที่จะทำให้สามารถที่จะรถนี้ขับเคลื่อนไปได้ อาจจะขาดความสะดวกสบายไปนิดนึง ก็ถือว่าให้อภัยกันนะครับคนไทยมีน้ำใจ วันนี้ผมก็ผ่าน โรงสีนะฮะโรง เก็บกักข้าว ก็กำลังคึกคัก นะครับผม หากลูกหลานคนไหนไม่ได้กลับบ้านนานนะครับกลับมาอาจจะงง ว่ามันตรงไหนเพราะว่าถนนหนทาง ตัวผมผ่านมาประจำบางครั้งยังหลงเลยครับผม เนี่ยฮะ ก็ทาง ผู้รับเหมานะฮะคือเจ้าของโครงการและพวกวิศวกรก็เร่ง เพื่อที่จะ ให้เสร็จนะครับผมก็คิดว่าปีใหม่นี้ก็คงจะ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้การทำถนนหนทาง จะเร็วมากเพราะว่าเครื่องจักร เราใช้เครื่องจักรในการทำงาน ก็ เร็วขึ้นหลายเท่าตัวนะครับก็ ให้อภัยนะฮะเพื่อ ความสะดวกสบายในอนาคตข้างหน้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ